สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็น TOYOTA HILUX REVO Standard ปี 2020 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดานะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการต่อยอดทำมาหากิน อยากมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมนะคะเพิ่งแนะนำคันนี้เลยค่ะ มาดูกันที่ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานยางขอบ 15 นะคะ ยางใหม่ทั้งหมด 4 เส้นเลยนะคะ คุณลูกค้า เรามาดูกันที่ห้องโดยสารกันนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ 2 ตัว เครื่องเสียงเดิมบลูทูธ USB ใช้งานได้ปกติ ไมล์อยู่ที่ 80,000 โลต้นๆค่ะ และฟังก์ชันพิเศษจาก Toyota นะคะ เป็นฟังก์ชัน Eco Mode Power Mode เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ TOYOTA REVO คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เครื่องเดิมจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิม แผ่นเพจเดิม มอก.เดิม ไม่มีชนหนักน้ำไม่ท่วมค่ะน็อตไม่ขยับนะคะ ช่วงล่างแน่น ดูแลหลังการขาย 1 ปีค่ะถึง 20,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ เรทผ่อนดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะโปรโมชั่นสุดฮอตสุดฮิตสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รับเงินกลับบ้าน 30,000 ถึง 50,000 บาทค่ะ ดูแลหลังการขาย 1 ปีถึง 20,000 กิโลเมตร และขับฟรี 45 ถึง 120 วันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ทางช่องแชทเพจ